สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินรถจะมานำเสนอรถคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าเป็น Isuzu นะคะ All New Blue Power นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ddi S นะคะ ลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าอ่ะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะอ่าเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ลูกค้า ในตัวด้านหน้านะคะ เริ่มจากที่ไฟตาคู่หน้านะคะ นี่เลยค่ะ ยังใสๆกิ๊กแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าหมองคล้ำนะคะ เราก็จะมีการขัดให้นะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็มาในโทนของสีเทานะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางให้ด้วยนะคะ คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้ายังเป็นแบบเดิมอยู่นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากไปใส่เพิ่มก็ได้นะคะ ลูกค้าโอเค เรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเริ่มจากที่ล้อแม็กเลยนะคะ คันนี้จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กเวลนะคะเป็นสีดำนะคะ สลับกับสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะ มีดุมครอบให้ด้วยนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยๆกันเลยนะคะน็อตเป็นสีแดงนะคะอ่าขยับขึ้นมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ และก็ด้านล่างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวตามดให้นะคะ ติดอยู่ด้านข้างนะคะ และก็จะมีสติกเกอร์นะคะ Space Cab ให้ด้วยนะคะ ด้านข้างตัวรถอ่ะคันนี้นะคะยังไม่ได้มีกันสาดให้นะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าท่านใดที่สนที่สนใจอยากใส่ก็แจ้งได้นะคะ เผื่อเราจะมีของแถมให้นะคะอ่าแล้วก็ในตัวของที่จับเปิดประตูนะคะ ก็เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีที่เสียบกุญแจให้นะคะ ที่เสียบตัวนี้จะมีทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะอ่าอยู่ฝั่งละหนึ่งช่องนะคะใช้อ่าใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าอ่าลืมไปคันนี้เป็น Space Cab นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดแคปได้นะคะ นี่ข้างในกว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าเข้าออกสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นแคปเปิดได้เนาะอ่าขยับมาด้านหลังนะคะมาในตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้าก็เห็นอย่างนี้เลยเดิมๆเลยนะคะคันนี้แต่งแค่ท่อเท่านั้นนะคะ ท่อจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะอ่ะในตัวท้ายนะคะ ลูกค้าฝาปิดท้ายนะคะ เป็นแบบมือจับเปิดนะคะ ตัวนี้เปิดปิดใช้งานได้สะดวกนะคะ ลูกค้าอ่ะมีขนาดค่อนข้างเบ้านะคะ ผู้หญิงก็เปิดใช้งานได้นะคะ ตัวเปิดก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้ามีสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรถนะคะ ดี ดี ไอ นะคะ ไฟท้ายเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ ไฟทุกดวงส่องสว่างปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ ก็ยังติดปกตินะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถกันต่อเลย ข้างในตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคอนโซลด้านอ่าด้านหน้าด้านข้าง หรือจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ก็คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะนี่สวยๆตามนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านอ่าฝั่งประตูด้านคนขับนะคะ ลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาชมประตูฝั่งด้านคนขับนะคะ ลูกค้าในส่วนของประตูนะคะ ตรงที่พักแขนก็เช่นเคยนะคะ ลูกค้าอ่ะจะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวที่จับเปิดประตูนะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวล็อกประตูก็ใช้ได้ปกตินะคะ หรือจะเป็นตัวปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ก็เป็นแบบออโต้นะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะอ่าลำโพงตัวนี้นะคะ ติดอยู่ที่ข้างประตูมีให้หนึ่งช่องเอ่อมีให้หนึ่งตัวนะคะ ในตัวของลำโพงนะพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ลูกค้ายังไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะคะ เป็นสีดำอ่าสามก้านนะคะ ลูกค้ามีตาของ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ส่วนของหน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆนะคะอ่าจะมี วงกลมซ้ายขวานะคะ ลูกค้าฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัววัดรอบนะคะ และฝั่งนี้จะเป็นตัววัดความเร็วนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะบ่งบอกนะคะว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตรนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถของเราทุกคันไมล์แท้ไม่มีกอนะ แล้วก็ตัวเขียวๆตรงนี้นะคะ เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าก็ส่องสว่างปกติเช่นเดียวกันนะคะอ่ะคอนโซลตรงกลางค่ะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เครื่องเล่นยังเป็นแบบธรรมดาใช้มือกดธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่แบบหน้าจอทัชสกรีนนะ แต่ว่าโหมดต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เราก็มีให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีด้านบนนะคะ เป็นที่ใส่ช่อง ซี ดี ให้นะคะหนึ่งช่อง อันนี้เป็นที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี นะคะ เขาจะมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ โอเค อ่าตรงนี้ก็จะมีช่องเล็กๆเก็บของให้นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะแอร์ตัวนี้ก็เย็นฉ่ำปกตินะคะ ลูกค้าหากคันไหนที่ไม่เย็นนะคะ เราก็มีบริการนะคะอ่าเติมน้ำยาแอร์ให้เปลี่ยนกรองแอร์ให้นะคะ เรียบร้อยก่อนที่จะส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะอ่าในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะคะ ลูกค้าเกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดนะคะอ่าจะมีตำแหน่งเกียร์นะคะ แจ้งอยู่ที่บนหัวเกียร์ตามนี้เลยนะคะ และเบรกมือนะคะ เบรกมือของเราก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ขยับมาอีกตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมีที่พักแขนให้นะคะ ในส่วนของที่พักแขนก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะหนึ่งช่องกว้างออพอสมควรนะคะ ลูกค้าบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ ดูภายในคอนโซลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ขนาดก็พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ในส่วนของที่พักศีรษะนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับระดับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ แล้วก็เบาะแคปนะคะ ลูกค้าด้านหลังนะ จะเป็นเบาะหนังสีดำหุ้มนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะคะ ยังใหม่เลยนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Isuzu D Max Blue Power คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ หรือจะเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ แจ้งเราได้นะคะ เรามีทีมงานนะคะนำรถไปให้ลูกค้าได้ชมกันถึงที่หน้าบ้านเลยทีเดียว ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้ารถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่แท้ไม่มีกอนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินรถจะหารถคันใหม่ๆ มานำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ